กับเรียน ทุกท่านที่อยู่แถบนี้นะครับผมจ่าโทจรัญคงได้ คนที่ชวนมาก็หลานผมนะครับชื่อธัญเทพคงได้ ก็เป็นเพชรน้ำสองผู้สถาปนา นะ ครับวันนี้ผม ไม่ได้มาคนเดียวก็เอาลูกสาว มาดูแลผมด้วยนะครับ ก็เลยอยากให้ลูกสาวแชร์ความรู้สึกหน่อยว่า คิดอย่างไรกับความสำเร็จของพ่อที่สำเร็จมาถึงจุดนี้ เชิญครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อลวีวันคงได้นะคะ เป็น ลูกสาวของนรันแล้วก็เป็น downline ติดตัวค่ะ ก็ ค่ะ พ่อค่ะทำธุรกิจแอมเวย์ตั้งแต่ไซยังไม่เกิด ก็ทำนานแล้ว แล้วก็ไซก็เป็นเด็กที่โตมาก็เห็นพ่อทำแอมเวย์ คือตอนดึกๆอะค่ะ เขาก็จะยังไม่กลับ กลับบางทีก็ตีหนึ่งตีสองออกจากบ้านไปแต่เช้าบางทีเราก็ยังไม่ตื่นอย่างเงี้ยค่ะ แต่ทุกวันเนี้ยตอนเด็กๆก็ไม่ได้คิดอะไรเนาะ แต่พอโตมาเรารู้สึกว่า ปกติแล้วอ่ะพ่อเป็นทหารผ่านศึกมีบำนาญค่ะ เขาสามารถที่จะใช้ชีวิตอยู่ได้ด้วยเงินบำนาญโดยที่ไม่ต้องเดือดร้อน ไม่ต้องทำงานอะไรก็ได้ แต่วันนี้ที่เขาจะต้องออกจากบ้านแต่เช้ากลับบ้านดึกๆทำงานแอมเวย์ตอนเริ่มต้น เริ่มต้นทำธุรกิจอีกธุรกิจหนึ่งอะค่ะ ก็เพราะว่าเขาห่วงเรา เขาห่วงลูก ห่วงครอบครัว ห่วงแม่ แล้วก็ห่วงอนาคตไซว่าโตมาจะเรียนที่ไหน เอาเงินที่ไหนเรียนอย่างเงี้ยค่ะ ทุกวันนี้เขาเขาก็เลยยอมลำบากตอนนั้น แล้ววันนี้ก็เป็นเป็นผลมาจากความลำบากของเขาตอนนั้นนะคะ ตอนเริ่มต้นทำให้ทุกวันนี้ทรายแล้วก็น้องอีกคนนึง แล้วก็แม่ค่ะ ใช้ชีวิตที่ สบายกว่าคนแถวบ้านนะคะ จากการจากการยอมแลกอะค่ะ จากการยอมแลกยอมเหนื่อยของคนหนึ่งคนในครอบครัว วันนี้ถ้าถามว่ารู้สึกยังไงกับพ่อที่พ่อตาบอด ก็แล้วก็ทำแอมเวย์ด้วย รู้สึกภูมิใจมาก แล้วก็รู้สึกว่าเขารักเราค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ ก็อยากฟังเสียงตบมือทุกคนอีกครั้งสิครับ ครับช่วงแรกที่ชีวิตหลังจากโดนระเบิด พิการแขนขาดข้างหนึ่งตาบอดสองข้างหูตึงแล้วก็ไม่ทราบจะทำอะไรเราก็ลูกชาวนาธรรมดานะครับก็เลยไปเรียนเสสักสองปี นะครับเสเพครับ <laughs> เมา พอเราเริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะไม่ดีละ จบสักทีดีกว่าเสเพนี่ แล้วก็คิดถึงตัวเองว่าจะทำยังไงดีกับชีวิต นะครับความสามารถที่เราเหลืออยู่น่าจะใช้ได้นะครับ ก็คิดขึ้นมาว่าอยากเรียน นะครับ ก็เลยไปสอบเทียบเอานะครับใช้เวลาอยู่สามปีสี่เดือนจบม หก นะครับแล้วเข้าไปเรียนนิติที่ราม เรียนได้ สองปีนะครับได้เก้าสิบเก้าหน่วย นะครับ ครับหลังจากสำเร็จแอมเวย์แล้ว ก็ไปโอนหน่วยกิตก็เรียนต่ออีกปีครึ่งรวมแล้วที่ตั้งใจเรียนจริงๆก็สามปีครึ่งตอนนี้เองก็จบแล้วความจริงไม่ได้เก่งนะครับเรื่องนี้ เกิดจากความตั้งใจนะครับตั้งใจจะจบอ่ะผมก็มีปัญหากับภาษาอังกฤษนะครับเพราะว่าเราพื้นฐานไม่ดีนะพอดีเดาไหลเขาบอกนะทำไมไม่เรียน แอล โอ เอ้ยคืออะไร แอล โอ อ๋อภาษาลาวแล้วก็หัวเราะ <laughs> บอกให้งั้นจบผมก็เลย เรียน ลาวภาษาลาวนะครับลาวเวียงจันทร์สองเล่ม จบนะครับ เพราะนั้น เอ่อ มา มา มาต้องพี่ก็พอจะว่าได้ได้แล้วแต่พอเก่ง <laughs> ครับช่วงที่เริ่มต้นแอมเวย์จริงๆเนี่ยผมออกมาเพาะเห็ดที่บ้าน เพาะเห็ดนางฟ้าผมอยู่เกษตรนางฟ้ามาก็มีความรู้เกษตรอยู่บ้างนะครับแต่ก็ไม่ถึงขนาดเก่งแต่พอทำได้นะครับพอตาบอดแล้วเราก็มาดัดแปลงแก้ไขว่าเราจะทำยังไงถึงจะสามารถเพาะเห็ดได้ ก็เพาะได้ครับ นะครับก็ขายทำอยู่ตอนนั้นขายก้อนเชื้ออยู่เดือนนึงประมาณ สามหมื่นห้าพัน ถึง สี่หมื่น ถุงโดยประมาณ นะครับก็มีรายได้พอพอเลี้ยงตัวได้นะครับแต่มันเหนื่อยเราคิดนะว่ากำลังพาลูกพาเมียเหนื่อยเนี่ยยังไงเนี่ยเอาลูกสาวเขาเรามาเหนื่อยเนี่ย นะครับ ก็เลย หาวิธีว่าจะทำไงถ้าจบนิติก็กะว่าจะเป็นทนายตาบอด ก็คิดอย่างเงี้ยนะครับหลานชายก็จบการศึกษามาผมก็เลยแนะนำให้ทำเห็ด นี่เขามอเตอร์ไซค์ไปล้มก็ไปทำแผลกลับมาเขาไปนอนฟังเทปผมก็ไปคุยกับเรื่องเห็ด ปรากฏว่าเขานอนฟังเทปโอ้โห มันเหมือนผู้ก่อการร้ายปลุกระดมชาวบ้านอยู่กลางป่าเชียงรายนู่นเลย สมัยผมไปนะครับเฮ้ยนี่คอมมิวนิสต์เพื่อนถูกสอบสวนแน่ก็แซวเขาเล่นอย่างเงี้ย นั่นหลานรู้จักแอมเวย์ไหม อืมไม่อะขายอะไรวะชื่อมันสายการบินวะ คือสมางหรือเปล่าเนี่ย <laughs> เขาบอกส่วนหนึ่งเท่านั้นขายตรงโอ้ย พวกประเภทผูกไทหิ้วกระเป๋าเจบอลรบกวนชาวบ้านไม่เอา เนี่ยคิดอย่างนี้ เขาบอกเดี๋ยวเดี๋ยวฟังเทปจบก่อนนะครับพอฟังเทปจบปุ๊บนั่นน่ะไม่นี่ เอามือมา นึกภาพตามนะโอ้ยื่นมือเขาก็จับมือผมวงกลมมากระดานเลย นั่นแหละอยู่ตรงนี้สมัครบริษัทไม่ได้ต้องสมัครกับผมผู้แนะนำโอ้นั้นหลานผมยังไม่ได้สมัครเลย ก็เอาแนะนำก็แนะนำนะครับว่าเริ่มต้นก็ไม่มีปัญหาพอยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์โอ้โหรวยเงินเยอะ สี่สายเราเยอะหกสายโอ้หนึ่งแสนถึงสามแสนบาทต่อเดือนรวยนี่หว่า หลานเขาบอกว่า น้าหลานรู้จักคนถึงยี่สิบคนไหมเนี่ยเฮ้ยรู้จักเป็นร้อย แจกการยังไงยี่สิบใบแจกหลายๆร้อยสิ เขาบอกถ้าสมัครกับน้ารันเขาเป็นดีๆไปหมดเลยสมัยนั้นเขาเรียกดีๆน่าจะมีรายได้หนึ่งล้านถึงสามล้านบาทต่อเดือนโอ้โห รวยแน่วะ ไม่ขายได้ไหมวะ <laughs> ก็บอกได้เลยถ้าน้ารันเป็นตัวอย่างการขายแก่องค์กรได้เอ้า ตัวอย่างการขายแล้วไม่ขายมันจะเป็นตัวอย่างยังไง ไม่เอา จะให้ตาบอดแขนร่วนไปขายที่ไหน หมาฟัดตายแน่เลย ก็คิดอย่างเงี้ยนะครับก็ก็ไม่เอากลับบ้านแต่ก่อนไปเนี่ยเราเถียงกันเรื่องของนอก เนี่ยประเทศไทยที่รุนการค้า เราก็เป็นทหารเนาะประชายของของไทยดินะครับนั่นแหละ มาผมนั่งรถอะไรเนี่ย มอเตอร์ไซค์เออยี่ห้ออะไรนะ คุณหายี่ห้อไทยเจอไหม อ่า ยี่ห้อกาฬสินธุ์เนี่ยมีไหม มีนะครับ ก็เถียงกันนะครับหาของไทยไม่ได้ บอกรถอีแตนก็ได้เอ้านอกนั้นจะเอาอีแตนเข้าชนเหรอนอกนั้นก็ต้องเอาเครื่องออกควายลาก ยอมแพ้ก็ได้วะแต่ไม่สมัคร นี่คือผมนะครับก็กลับไม่สมัคร หลานก็มารับไปนะไปฟังแผนอีกสามรอบ ก็คิดว่าเอ๊ะค่าสมัครมันก็ห้าร้อยบาทเอ๊ะเราไปเมาเหล้ากันตั้งโต๊ะสี่พันห้าพันเฉลี่ยกันจ่ายคนละพันกว่าบาทยังจ่ายเลยอ่ะแล้วมาเสียดายค่าสมัครห้าร้อย ไม่เอา นะครับสมัครนะครับถ้าเราไม่ขายใครจะบังคับ ก็ก็ยัง ทำตัวรู้มากนะ <laughs> ก็สมัครนะครับกลับมาบ้านเขาพากันหัวเราะว่าจารันไม่ทำเห็ดแล้วจะทำแอมเวย์ เขาอยู่กันห้าคนน่ะนะเอาก็แฟนลูกสาวคนนี้นะไอ้แม่ของน้องชายเนี่ย เขาบอกจะไหวแล้วพี่ก็อ่าน่าลองดูลองดูนะครับเขาห้าคนนะครับผมคนเดียวจะเถียงสู้ไหวยังไง ไม่ไหวบอกอยากลองดูนะครับ ก็หลานรับออกไปทำแอมเวย์ก็สนุกดีนะครับช่วยหลานพูดพูดมาก พอพูดมากเข้ามาเข้ามาติดลมหยุดไม่เป็น ทีนี้เราก็อยากได้ downline มั่งก็เขาบอกน้าหลานลองมั่งโอ้โหทีนี้ นัดญาติ คนอื่นไม่ไม่นัดที่ไหนอ่ะนัดญาติเนาะหลานๆทางนั้นเลยนั่งล้อมวงกันอยู่เนี่ยนะครับก็ พูดเขาก็เถียง ผมบอกเถียงทำไมแผนยังไม่จบเลยเขาก็เงียบเลยแล้วเขาก็หนีไปทีละคนสองคนไอ้หูผมก็ไม่ดีตอนนั้นไม่ใส่เครื่องฟังหรอกแขนก็ไม่ได้ใส่แขนเทียมด้วย แล้วเขาก็กลับมาทักผมนั่นคุยกับใครอ่ะซ้อมพูดว่ะ อ้าวคุณว่าไหมนั่งพูดคนเดียวเหมือนมีคนฟังอ่ะน่าเกลียดที่สุดเลย เราก็ ถามให้คนถามให้เข้าไปแต่เมื่อไหร่วะ สิบนาทีแรกแล้วนะอ้าวทำไมไม่บอกนะวะ ก็ผมอยู่ไกลมองมานะยังพูดอยู่เลยเออแล้วนะพูดนานเท่าไหร่ผมจับเวลาเนี่ยสองชั่วโมงกว่าแล้วเขาบอกโอ้โห คุณว่าไหมคุณลองหลับตาพูดแล้วไม่มีใครฟังเลยพูดสองชั่วโมงกว่าความรู้สึกคุณจะเป็นอย่างไรนั่นนะผมเป็นอย่างนั้นอายมากเลย โกรธญาติ ทำไมไม่ทำแอมเวย์ไม่แกล้งเราอ่ะ ที่ทำแอมเวย์มาแกล้งเราทำไม ชกโมโหนะก็อยากรู้ว่าเอ๊ะแล้วคนแอมเวย์ก็ทำกันยังไงก็ถึงสำเร็จ มันน่าจะมีวิธีไอ้แบบผมเนี่ยไม่ใช่แน่ๆเขาคิดอย่างเงี้ยนะแบบเราไม่ใช่อะ แล้วจะไปรู้ที่ไหน ก็นอนคิดอยู่ที่บ้านหลานก็มาชวนน้าไปที่ประชุมว่าไป นะครับก็ไปพบคนตาบอด นะครับแต่มีแต่ภาพดรวิทัศน์เอามาให้คนดีดูนี่ที่ประชุมตอนนั้นประมาณห้าสิบกว่าคน ผมเชื่อว่าดรวิทัศน์ไม่โกหกผมคนเดียวหรอก นะครับเรื่องนี้ต้องเป็นเรื่องจริงถ้าบอร์ดอเมริกาเนี่ยสำเร็จระดับมงกุฎเนี่ยบ้าน เขาทำเร็จได้นะบ้านเราน่าจะง่ายนะ ก็คิดอย่างนี้นะ บ้านเราพี่บ้านนะอายังเยอะนะครับ กลับมาก็มาผ่าแผนกัน สมัยก่อนเขาเรียกว่าวิเคราะห์รายได้ ปรากฏว่ามาติดเพชรคู่ครับเงินจ่ายครั้งเดียว มาคุยกับหลานบอกเฮ้ยตรงนี้ไม่เอาดีกว่าวะทำไมนะบอกมาถึงตรงนี้จ่ายครั้งเดียวเอารายเดือนดีกว่า <laughs> ก็คิดกันนะนะเอาไม่รู้จริงๆตอนนั้นนะครับก็นึกว่าราชการใครรับราชการ ใช่ไหมคุณต้องสังเกตดิถ้าเกิดว่าบำเหน็จเอาไปก้อนเดียวบำนาญเอารายเดือนก็คิดว่าแอมเวย์เป็นอย่างนั้น ใส่ไรก็มาถึงพิจารณารู้ตรงนี้ยังไหนเพชรคู่นี่ไงถึงมงกุฎทูตเงินจ่ายครั้งเดียวไม่เอา เอาทำไมพิจารณาไม่เอา เอา มาถึงตรงนี้จ่ายครั้งเดียวแล้วที่ทำมาตั้งเยอะไม่จ่ายเหรอ เฮ้ยจ่ายรายเดือนจ่ายอยู่นี่มันเงินอีกก้อนนึงเฮ้ยเงินเอาเอาก็ผ่าแผนกันใหญ่ทีนี้ทีนี้ทำยังไงจะสำเร็จได้ ไปชวนก็ไม่เอาแล้วหาวิธีใหม่ ยัดเยียด ไปถึงบ้านญาติก็บอกเฮ้ยเซ็นเซ็นเซ็นอะไรบอกเฮ้ยเซ็นนะก็เซ็นปุ๊บเก็บห้าร้อย <laughs> ผมไปยัดเยียดมาได้ตั้งสิบสองคนนะโอ้โหถ้าเป็นดีๆหมดผมเป็นเพชรคู่ตาบอดคุณว่ารวยไหม ก็คิดนะดีใจมากเลยโอ้ย แต่เขาไม่ทำอ่ะ <laughs> มีญาติผมทางบึงซื้อสินค้าใช้บ้างสามเปอร์เซ็นต์ยุคนั้นยังมีสามเปอร์เซ็นต์นะครับ โอ้ก็คุยกับแฟนต่อไปนี้เราจะไม่จนแล้วนะเราจะมีรายได้ต่อไปจะมีรายได้เป็นแสนเนี่ยดรวิทัศน์มีรายได้เป็นแสนเนี่ยก็คุยไปแฟนก็คุยกันไปเนาะพอไปถึงปุ๊บ ไอ้หลานชายที่เป็น upline ก็บอกนารัน downline นารันสามเปอร์เซ็นต์ก็เนี่ย ของเขาร้อยกว่าบาทของน้า balance เก้าร้อยเอาไปยี่สิบเจ็ดบาท คุณว่าแฟนผมเป็นไงหัวเราก็บอกไหนคุยรวยเป็นแสน ได้ยี่สิบเจ็ดบาทนี่นะค่าก๋วยเตี๋ยวยังไม่พอเลย เป็นคุณคุณเอาไหม เอายี่สิบเจ็ดบาทก็เอานะครับก็เลยบอกแฟนแบมือว่าเอามาอีกสามบาท เอาทำไมอ่ะเอาเดี๋ยวรวมกันไปซื้อก๋วยเตี๋ยวกินกัน นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นในอดีตแฟนผมยังหัวเราะผมอยู่เลยยี่สิบเจ็ดบาท คุยรวยเป็นแสน ครับปัจจุบัน คุณต้องเอาพันคูณกันแล้วล่ะไอ้ยี่สิบเจ็ดบาทเลยนะ เราก็รู้ว่ามันจะได้เยอะแต่ไม่รู้จะหาวิธีอะไรมาบอกแฟนให้เข้าใจ หลักฐานก็ยังไม่มีเพราะว่าเรายังไม่สำเร็จ เราก็ตัดสินใจว่าจะรู้แอมเวย์มากขึ้นเข้าที่ประชุมนะครับด้วยความตื่นเต้นตอนนั้นนะครับตอนนั้นยอมรับว่าเราก็ยัง ฟิตเปี้ยนะครับตื่นเต้นนั่งมอเตอร์ไซค์กลับบ้านไม่ใช่ขับเองนะหลานชายขับ เราสอนมานะครับ บิดเร็วมากแซงด้วยสารแซงไม่พ้นหักออกขวาเราไม่เราก็ตกใจเก็บคองอเข่าทหารเก่านะ หลานผมลงข้างทางเบรกจึ๊กตีลังกาไปทางน้าทางหลานเลยทีนี้ เราตกใจนี้เราตาบอดมันมามันเหมือนลอยมาเราไม่รู้ว่ามันหมุนน่ะไม่รู้ลงท่าไหนบังเอิญลงทรายดีแล้วคอไม่หัก ลงไปก็เจ็บนะครับกำลังตื่นเต้นว่ามันต้องเป็นเพชรเนี่ย ก็ตกใจอ่ะ กลับบ้าน แฟนผมก็บอกว่าโอ้ยมันจะไม่สำเร็จนะมันจะตายซะก่อนนะ เอานะแอมเวย์ไม่ใช่อุบัติเหตุหรอกเรายังเถียงอีกนะ งั้นคนทำแอมเวย์ก็อุบัติเหตุหมดดิ เถียง นะครับก็ทำทีนี้ก็ครั้งที่สองชนหมา นะครับหลานขับมันก็ตูมโอ้โหทีนี้ไม่ทันเก็บคองอเข่าเรากิ้งไปกับถนนเลย ก็ถลอกปอกเปิกมาเลยก็ไปโรงพยาบาลตอนนั้นเรามี downline เยอะขึ้นแล้ว นะพยาบาลก็ถามจะไปไหนบอกไปทำแอมเวย์กล้าบอกแอมเวย์แล้วตอนนั้นบอกไปที่ไหนก็บอกสถานที่เขาให้ที่เดียวกันไปไม่ไป ครับ เรานัดไว้แล้วเราไม่ไปเดี๋ยวเขาจะว่าโกหก เนี่ยบอดแล้วยังโกหกอีกเนี่ยมันน่าเกลียดเนาะ ก็ไปนะครับพันแผลเต็มตัวแหละ ไปครับ <laughs> ก็วันนั้น ผู้ที่นัดมาเขาก็มาจริงๆเขาก็เห็นสภาพผมอะเนาะมันจะทำไงอะ ช่วงนั้นผมได้รับข้อมูลที่ดีมากผมก็อยากบอกทุกท่าน ข้อคิดตรงนั้นผมได้เอามาใช้ อยากได้ไหมครับ ตบมือหน่อยครับ ดีๆเก่าผมเนี่ยชื่อจันทา เป็นน้องสะใภ้หมอพัชราในปัจจุบันนะครับ เขาก็เห็นผมถลอกปอกเปิกมาเนาะเขาก็คิดว่าผมเอาแน่ ถามนารันคุยก่อนได้ไหมบอกได้ครับ นารันต้องการสำเร็จจริงเหรอบอกจริงดิครับโธ่ไม่จริงจะมาไหมอ่ะ เนี่ยทุกคนมาประชุมเนี่ยต้องการสำเร็จไหม ผมก็ต้องการนะครับผมอ่านั่งก่อนนั่งก่อนเขาบอกนารัน